ปู่พระครูจันทปัญญาภรณ์จำนวน5ไตร ลำดับแรก ขอเจริญพรนายเจริญธรรมวิจิตร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลตรวจทอดผ้าบังสุกุลขอเจริญพร ขอนิมนต์พระครูปริยัติ ขอเจริญพรนายเนติพงษ์ทองต้ม กำนันตำบลแจนแวน ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอศรีณรงค์ทอดผ้าบังสุกุลขอเจริญพร ขอนิมนต์ พระมหาเจริญสุขคุณวีโร เรียนธรรม9ประโยค รองเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ พิจารณาผ้าบังสุกุลขอนิมนต์ด้วยความเคารพครับ ลำดับต่อไปขอเจริญพร นายสรวัตรดวงศรี ประธานสภาเกษตรอำเภอศรีณรงค์ทอดผ้าบังสุกุลขอเจริญพร ขอนิมนต์อาจารย์พระครูปลัดสุวัฒนะอุดมคุณ รองเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ พิจารณาผ้าบังสุกุลขอนิมนต์ด้วยความเคารพครับ ขอนิมนต์พระครูจันทธรรมานุโยค เจ้าว่าวัดป่าจันทธรรมาราม พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอนิมนต์ด้วยความเคารพครับ
หลวงปู่ละไมครับ
และ ขอเจริญพร นายบุญเลี้ยงเรียมทอง นายอำเภอศรีณรงค์ ทอดผ้าบังสุกุล ขอเจริญพร และ ขอนิมนต์พระเดชพระคุณพระราชวิมลโมลี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ
น้ำที่ใช้ในงานพิธีสงฆ์ ต่อเลยใช่ไหม พอหลวงพ่อพิจารณาเสร็จ
พระคุณหลวง พ่อ พระราชวิมลโมลีเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ครับ
และโอกาสนี้ขอเจริญพรท่าน บุญเลี้ยงเรียมทองได้ ส่งน้ำหลวงปู่ พระครูจันทปัญญาภรณ์
หลวงปู่ขาวจันทโภนะครับ สิริอายุ 81 ปี 61 พรรษาครับ
ลำดับต่อไปขอเจริญพรเจ้าหน้าที่จากกลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน
เข้าเลยครับ เข้าเลยครับ
ถ้ารูปไหนที่ติดเจ้าคณะอำเภอศรีณรงค์ให้ลบออกนะครับ ไม่ต้องเผยแพร่นะครับ
เชิญนั่ง พระครูจันทปัญญาภรณ์ณวัดป่าบ้านตรวจอำเภอศรีณรงค์จังหวัดสุรินทร์นะครับฉะนั้นเรียนแจ้งคณะสงฆ์อุบาสกอุบาสิกา ที่ให้ความเคารพนับถือ หลวงปู่พระครูจันทปัญญาภรณ์ผู้เป็นศิษยานุศิษย์ของพระครูจันทปัญญาภรณ์จะได้มาร่วมบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายให้หลวงปู่พระครูจันทปัญญาภรณ์นะครับซึ่งวันนี้พิธีพระราชทานน้ำหลวงสงฆ์ศพ และการเลือกนายก